ตายไปดิสัตว์
You were a
อืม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 เกินเกินพี่
อยู่ไหนสัตว์
เยอะอยู่ไหนสัตว์เอ้าเอ้ยเอ๊ะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
Must I do?
Spike down B.
เฮ้ย
Who's the old dog now?
เฮ้ย โดนโดนถามแล้ว
เหลือเล่นซาโมกเดี๋ยวเล่นให้
เออแต่กูเล่นลงบินไม่เคยไม่เคยได้สักทีโดนด่าตลอดเลย
ไม่เกี่ยวอ่ะ กูว่าเล่นระดับนี้มันก็ไม่ไม่ได้แย่นะเว้ยจริง
มึงสังเกตว่าเวลากูเล่นอ่ะกูต้องถือระเบิดตลอด สังเกตปะล่ะอ่ะมีรอบไหนกูไม่ถือระเบิดบ้างมึงหามาเลย
มึงเล่นแต่เซกอะ
อ่ะไม่เสร็จอ่ะกูเล่นกูเล่นลงบิมถือระเบิดกูเล่นเจ็ตกูถือระเบิดกูเล่นเลน่ากูถือระเบิด อะไรอะไรก็กู
ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิด
ไม่บอก you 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 can uh planting um you plant and you dash โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ทันได้ dash อ่ะโดนอัดหัวแตกไปก่อนอ่ะ
อย่างฮา
ไอ้เหี้ยบอกให้กูวางแล้วรู้ว่าใครใครสั่งกูรู้ป่ะเศษสั่งกู
เออ
นี่คนสั่งแม่งวอลปิดกูคือกูกู dash อะ dash
แมนแมนขอ skin หน่อยดิ
ได้เลยครับ
จะไป
smoke B
อ้าวใช่เหรอ
เอ้ยได้ยินเสียง นายเดินมาแล้ว
ไม่เป็นไร
ดูดูให้
กูวอลปิดให้
เฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วอ่าเดี๋ยวไปดูข้างในให้เฮ้ยคิวจอยไม่เข้าไป site B พี่สาวกูมาเล่น site เดียวคิวจอยไม่ได้วะเสียงวอเสียงวอเอ้ยเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
Thanks, Botty.
แผนอยู่แผนอยู่แผนอยู่มาเดินซ้อนอะไรกูทำเหี้ยอะไรล่ะ
ชนะแล้วไอ้เหี้ย
Enemy spotted.
โอ้โห
ไอ้เหี้ยบินตัวเดียวสามลุมหนึ่งอ่ะโอ้ยปืนหาย
กูถามจริงพวกมึงเล่นปืนอะไรกันบ้างครับเนี่ยเล่นแต่คลาสสิกเลยเหรอ
อ่าเจสเข้ามา
Defuse the spike.
ให้เจสไปเดี๋ยวมันจะได้มีวัดดิดสักที
Reloading.
เอ้าให้เคเจเหรอ
Flawless.
อ๋อมันจะได้มีไออะไรวะไอล็อกดาวน์
อืม
Some water, reload your mag, let's get back out.
มีแล้วเหรอ
ไม่เขียดน้อยสัตว์วอร์มิดแล้วกัน ดูเชิงแล้วอาจจะมาว่ะ
Launching smoke.
ลาเซ่ระเบิดมาเมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่ smoke จะหมดอ่ะเฮียเข้าไปแล้ว
ใช่เหรอวะ
เออ
Spike planted.
เฮ้ยมึงวางไวจังวะ
โอ้ยมึงบังกูทำไมอะเคเจ
Stim beacon down.
One dead.
Launching smoke.
One enemy remaining.
Out.
One B main, B main last.
Reloading.
Reloading.
เจ็ดกูเจอกูอัดอัดไอ้นี่เข้าไปมาเฉวเข้าไป
อุ้ย Sheriff
Reloading.
ได้ Sheriff ด้วย
Continue to fight. Continue to win.
มาละ
เอเหรอ
เออ
Smoke's down.
ตบอีเจ็ดห่า
ก็เอเหรอวะ
ใช่ใช่ใช่นั่นไงเห็นลูกบินปะ
Stim beacon here.
Kill set. Kill.
เข้ามาเข้ามาเฮียเฮียเจ็ดเจ็ดเข้ามาเข้ามา
For you.
เอ้า
โอ้กูจะตาย
โอ้ยกูตายเหมือนกันกูฮิวไปแล้วฮิวไปแล้ว
โอ้กู
Last player standing.
เนี่ยเอามามาโอ้ยเฮียไนท์ชิบหายแล้ว
Uh, one H P, one H P.
One ninety หนึ่งสามเก้าทีเดียวแตก
Bullets, I think.
มึงมีไฟเพื่อนมึงมีไฟใจเย็น
Molly.
ไฟลวกตายนี่
thirty seconds left.
เฮ้ยเชี่ยกล่องเหล็กคุยอุ้ย
โอ้
มาไวจัง
ไอ้ที่มันขึ้นมาไวจัด
เมื่อกี้กูเห็นวางอยู่ไม่ใช่เหรอ
This place is nice, but not nice enough to die in.
บีอีกแล้วเหรอไม่เขียดไม่หลับได้ไงวะ
บีเหรอวะ
smoke ปิด B แล้วก็ เค โอ ใบด้วย smoke สวนแม่งเลย
Down.
เฮ้ยอย่ามา trap มัน trap อย่าไปมัน trap มัน trap กระสุน
Found them.
โอ้ยโทษโทษเรียกเลยเลยกันอะไรเดียวกันไม่ได้เดี๋ยวไปลงอื่นแล้วกันแพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้ว
เออเห็นแล้ว
Enemy spotted B.
Spike planted.
Fuck
ไวไล่เฮีย
เฮียเลสแม่งบักกี้ก๊อตหา
Here.
บักกี้ก๊อตแตกแล้วเหรอเสร็จกูเลยรอกูรอกูเฮียโดนกู
สวยแมน
Last player standing.
เอ้ามันดวงตาอย่างนั้นอ่ะมันทะลุกำแพงได้ไหมเหรอดวงตา
โอ้โห
เขาไม่รู้อะ
เฮ้ยมันจะชนะแล้ว
เฮ้ยมันทะลุกำแพงได้นะกูเท่าที่กูจำได้
เออ บีบีบีแล้ว
ได้เลยเวทลุกเอ้าเฮียบีม smoke อะไรอ่ะ
B begin, begin.
Launching smoke.
บีมเขา smoke อะไรไม่รู้ smoke ปิดแปลกๆ take off
Here.
อุ้ยเชี่ย
แมนใจเย็น
อืมใจเย็นอยู่เพื่อนเย็นอยู่
เฮ้ย what what โดนหัวเฉย
Inside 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 two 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 two
Spike down B.
อ้าวโดนไป
ตายไปดิสัตว์
You were a boulder.
เมื่อกี้มึงเนี่ยกูแถบหัว
เห็นเห็น
งงเลย
กูงงแถบแถบไงแถบมั่วๆโดนมันเหรอ
เออแถบใน smoke โดนหัวเฉย
งงอ่ะเฮียคราวนี้ A ว่ะ wall mid แล้วกัน
กูไปกูไป
มาแล้วมาแล้วเสียงระเบิดมาแล้วอุ้ย
โอ้เข้ามันเร็วเกิน
Spike planted.
ลาเซ่ออกไปแล้วลาเซ่ออกไปแล้ว นอกซ้ายหมดเลย
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
ไหนหลบระเบิด
กูหลบแล้ว
เออเฮีย skill เยอะน้อยสัตว์ เออสวนแม่งเลยเออ
กูอย่างมันเลย
One enemy.
เฮียโคตรฮา
เอาจริง
เล่นอะไรกันเดี๋ยวเมื่อกี้
เมื่อกี้มีมัน ulti มาใช่ป่ะแล้วกู
เออ
ulti กลับไป แล้วแม่งก็ตาย
ไอ้ ulti สวนกันไปสวนกันมา
ที่ใครๆเขาไม่เล่นใช่ไหม
เออ
เพราะมันแพงเกินใช่ไหมเอ้ย B B B แมน
ไม่เข็ดไม่หลามเนาะไอ้พวกหัวขวดทั้งหลายเนี่ย เวงมา
Here.
B ก็มีนะ อ้าว
For you.
ว่าไปตายทำเชี่ยอะไรล่ะ อะไร
One enemy remaining.
อะไร
Spike down mid.
ให้เดาปะ ยู เอ เนี่ยแหละ แต่ว่าน่าจะมา
ไปอยู่กูเนี่ย
ใช่ใช่ใช่หมายถึงว่าเอ้ย
อะไร
เจอกูเจอ
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่นี่
เจอแล้วเจอแล้ว เฮียอย่าอย่านะอย่านะไม่ไม่เอาตายหมดตี้นะ คิวจอย set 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 นานไปเปล่าคิวจอยเซ็ตนานไปเปล่า
ลบสี่สิบ
มันเก็บระเบิดไปแล้ว
thirty seconds left.
ร้อยยี่อ่ะสกิดทีเดียวแตกก็บอกแค่เนี้ย ไม่มา
Coming back. Bot coming back.
บัก
Spike planted.
อืมไม่น่าโยนเลยกูไอ้เหี้ย
โอ้เหมือนกันไม่น่าออกไปหาแม่งเลยไอ้เหี้ย
ให้เดาปะ กูติดกูคิดว่าตรงนี้
โอ้โหเรียบร้อยวายแต่ทันแล้ว save ไปเลย
ทันทันยังไงก็ทันทันเล่นเร็วเนี่ย
Placing sentry.
Under อ๋อไม่ใช่
Imagine if I died right now.
โอ้โหเก็บสี่
Where are we going this time?
บีแล้ว
ไม่เขียนไม่หลับเลยพวกผมอีเจนได้ก็ถอยดิอีห่า อ๋อโมเฮียเรามาแท็บที่เดียวกันหมดเนี่ย
Here.
Here.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้าวมีคนแตกไอ้เหี้ย
Healing. Enemy spotted mid.
มาจากเอเหรอ
โอ้ยแม่งแท็บอยู่เนี่ยอยู่มิดอะอย่าโผล่มา
เอว่ะ
ไปแพ้แล้วใครตายเมื่อกี้
Spike planted.
Your duty is not over. Oh.
Go you play อ้าวเหี้ยให้กูช่วยทำเหี้ยอะไร
อ้าว
No charges.
ไม่มีเวลาแล้วกูเอง
Reloading. No charges.
One enemy remaining.
เลือดเหลือห้ากูทำจริง
ไหนมาไหนมา
เลยเลยเพื่อน
Healing you.
ไปดิไปล่ามันดิ
Defuse, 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 defuse.
โอ้กูจะตายแมน
มาแล้วไหน
เฮ้ยทันแมนทันเชื่อกู
Take my op.
อ๋ออ๋อ
Blasphemous.
เว้ย
ไหนวะสัตว์
อยู่ไหนวะ
I can't be away.
อ๋ออ๋อ
เก็บมาแล้ว
Barrier created.
บีอีกแล้วเหรอไม่เขียนไม่หลาบเลยพวกหัวขวดนี่
พอมาแล้วมั้งไอ้เหี้ย
Here.
เข้าไปแล้วแพนแล้วเสียงแพน
Spike planted.
เมื่อไหร่ควันจะหายวะไอ้เหี้ยอุ้ย
Reloading. Reloading. What's this?
โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บบิมข้างใน บีเมนบีเมน
โอ้โหแตก
เฮียโดนระเบิดลาเต้
อุ้ย เลดเล่นโคตรดีอะเลดที่มันอะ
One enemy remaining.
เฮียเขาเฮียเด้งเด้งระเบิดเด้งทิ้งอ่ะ
โอ้โห ไอ้เหี้ย
จะร้องไห้แล้วนะ
Barrier created.
บีอีกแล้วเหรอ
อืม
Here.
เสียง rotate
ใช่ปะ
ใช่ ข่วยเอ้ยตายเฮีย
อ้าวระเบิดอยู่นี่
Spike down mid.
ว่าอยู่ไหนข้าง ในเหรอ
Smoke's down.
เอ้า Jett op นะไหนอย่าโผล่นะ แอบตรงนี้แหละ มาละ เต็มเลย เยอะมากเยอะมากก่อนมาเข้าเหรอ
Spike planted.
Recalling my bot. Here.
อุ้ย
โอ้ยเลยวะ
มันจะเดินลายเดียวกัน ข้างนอกหมดเลย โผล่ขวาจ้าเอ เอ้า
กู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 
Smoke's down.
ไม่ต้องละ
Last player standing.
เอ้ามีเหรอ
เอ้า เอ้ามันอยู่ข้างใต้เหรอกูเพิ่งเห็น
กูก็ไม่เห็นเหมือนกัน
Deep breaths, everyone.
สโมกบินว่ะ
อีกแล้วไอ้เหี้ย
อุ้ย
Launching smoke.
โอ้เสียงวอลด้วย
Bomb grenade.
เออ เอฟ บี แอล เพนอัพรู้จักเปล่า
Placing swarm grenade.
นะระวังโหโดนใบ ไอ้เหี้ยโดนใบหมดเลย
Spike planted.
รวยอย่างงี้มันทำอะไรกันแล้ว คิวจอยถอยไปสักไกลเลยคิวจอย
Turrets destroyed.
Last player standing.
อย่าแฟดแฟด
อืมเพิ่งเห็น
Last round in the half.
Barrier created.
ร้อย
ดีอีกแล้วไอ้เหี้ย
แม่งชนะบ่อยเลยเข้าไอ้คิวจอยอยู่ที่เดิมปืนโอ้โห มาแล้ว
เข้าแล้วเหรอ
ไปมิดไปมิดกำลังมาเอ
Smoke's down.
เปล่าวะใช่ปะ คิดว่านะ
ขึ้นมาแล้ว
Here, no charges left.
One
อืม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 เกินเกินพี่
Down A.
อยู่ไหนสัตว์
เยอะอยู่ไหนสัตว์อ้าวเอ้ยเอ็ด
อยู่ไหนอยู่ไหน
Must I do everything?
Switching sides.
เอาดิเอาดิเจอเพื่อนกูไอ้ควาย
Reloading.
ลาเซ่ระเบิดมาลบ คิวจอย
เข้าได้นะกูกูมีนี่แล้ว
โอเคคิวจอยก็ใจสู้นะโดนลุกในมีนะระวัง
Gun here.
ขอแค่บายอ่ะเท่านั้นเอง
เอาดูลิสเปิดดิพี่สาว
ขอแค่บายเท่านั้นเอง
พี่ไปดูลิสนะครับ เอ้าเดินไปแอบ
โอ้
พี่สาวพี่เป็นดูลิสนะพี่
กูว่านะกูว่าหลังมา กูไปหลังแบบ
เออเรียบร้อยไม่มอง
มึงเชื่อกูบ้าว่าหลังมา
เชื่อเพราะมัน
กูรอกูรอกูรอ
Rotate, rotate.
No charges left.
เฟก rotate ไหมหรือไง
ไปไปไป
rotate สกายเลยฮะ
อ่ะเออ rotate สกายเลยสัตว์เพื่อนเราเนี่ย
กูฮีไว้ดูลิสหรือดีให้กูตัวเองเดี๋ยววะตัวเองดีกว่าดูลิสดู
ให้ตัวเอง
ได้
Here.
เชื่อจ้าเอ๋สามสองหนึ่ง
เจอเจอเจอยูเอ
น่าจะมา site แล้วมั้งคิดว่านะไปเข้าไปเข้าไปเข้าไป
One enemy remaining.
ไหนเข้ามา
เอ้า what the fuck
เอ้ากูให้รู้ว่าเขาวิ่งเข้าทางนู้นเห็นยิงเสร็จเข้าไปเลยเดี๋ยวจะเล่นข้างนอก site ก็ได้
กูเล่นนี้ละ
มาเก็ตปิดแล้วน่าจะมาแฟงแล้วแหละ
ใช่ใช่
โอ้ยไอ้เหี้ย
อือหือ
Do not fight.
เป็นไงไอ้ควายเจอเพื่อนกูไปดีที่อ่ะ
We're just bad.
เอ้าตกลงเข้าไหนเนี่ย เอ้าเอ้าว่า
อะไรวะ
ตายสองเห็นไหมน่ะ
อ๋ออย่าบอกนะ โอ้โหจากบีด้วยเป็นไงเนี่ยคนเนี้ยไม่ได้ save ด้วยอืมมาจากบีแมนหลังมาหลังมา
Launching smoke.
แมนหลังมาหลังมึงเออนั่นแหละตรงเนี้ยตรงที่กู smoke อะมา
พี่เอ๋ยไม่ตายยี่หกหนึ่งสามยิงสี่นัดก็ตาย
A.
อัดไม่ตาย
Player standing.
เอาเอาเอ็ดคืนมาเนี่ย
เอไม่ได้หรอก
ดูเลยเขาเล่นกันนี้เหรอวะ
Flawless.
โอ้โหวิ่งยิง
ดูเลยเขาไม่เล่นเปิดนะดูเลยกูวิ่งหนีอะให้เซนติเนลเปิดอะกูยังงง
Look at me. I know that I am by your side.
อ้าวมันเช็คไปแล้ว
Smoke, smoke.
Launching smoke.
Lir Reyna, lir. Lir.
เฮ้ยดูเลยเปิดดิเออมันได้อย่างงี้ดิซ้าย
Bye. Reloading. Turret out. Barrier created.
ไปเล่นข้างนอกเลย
Placing swarm.
What the fuck มันเห็นกูแล้ว
Spike planted.
สวย
Heaven, heaven, heaven.
Reloading.
Heaven เอ้าอูตาย
Enemy
สวยแมนขวามึง
Gak ada.
เออแมน
มาสิสัตว์มึงลูกซองกูลูกซองได้เหมือนกันนะ
กูมี Phantom ไม่ทันละ
Let them
มึงลูกซองกูลูกซองสวนนะเอาดิ
กูรออยู่
ปิดประตูแล้วในไซต์น่าจะมีเต็มอยู่ แม่งพังประตูทิ้งว่ะ
อืม
Vandal ด้วยยังไง
กูรออยู่
เอา duelist อะ duelist กูอะเปิดดิ
ยังไง
Reloading.
อ๋อ duelist ครับพวกกูเป็น Sentinel นะฮะ
Smoke's down.
Cutting their vision.
Stim beacon down.
ใน site มีนะ ปล่อยใน site มี bye bye เจอกันชาติหน้าเพื่อนเอ๋ย
Spike planted. Wall raised.
สวยแมน
ดู heaven อย่างเดียวเลย เอาดีสัตว์อัดตัว
One H P, one H P res.
ใจเย็นใจเย็นชิบหาย
Last player standing.
What?
duelist ตัวเดียวน่าจะได้อะ
ไว้ไว้เดี๋ยวติ๊กระเบิดให้
มันเห็นแล้ว ใครๆก็รู้อะอยู่อย่างเงี้ย
โอ้โห กูถามมึงตรงเลยนะไอ้หน้าหี
duelist จริงป่ะ หีแล้วต้นเกมด่ากูกูจำได้หน้าส้นตีน
My city needs me.
เอ้ยกูมีติกูมีติมารอบเนี้ย
Trust me
กูมีติ
โอ้ยละสิ ตายเจ็ดเหี้ย
For you.
หลังมาเหรอ
Enemy spotted me.
แล้วมึงเล่น Spectre แต่มึงไปสู้มาระยะไกลโอ้ยตกกระบาลให้หรอก
เมื่อไหร่ดูเลยกูจะพาเข้าเอ้ย rotate วะเนี่ยเพื่อนเราเนี่ย
เจ็ดเสียพุ่งไปแล้วนะมันพุ่งอีกครั้งว่าครั้งเดียวปะ
อืมครั้งเดียว นอกจาก
น่าจะ
จะฆ่าได้สองตัว
เออ เดินกันนี้แม่งรู้แล้ว เฮียแม่งยิงดักเลย
Sky.
เฮ้ยนายเปิดสวยว่ะแต่เราเข้าไปไม่ได้ว่ะเพื่อนประเด็นเฮียมึงดูดิ
Side to side.
เฮ้ยกูเองก็ได้มา
Launching smoke.
Placing
Stim beacon here.
Stand down.
รอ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 
Sage kill.
thirty seconds left.
โอ้ยเฮียกำลังเล็งอยู่
Spike down.
เอาคิวจอยตั้งทำไมอ่ะ คิวจอยทำอะไรอ่ะ
No more doubts.
คิวจอยทำอะไร
We're ready.
ไม่รู้อ่ะ
อุ้ย
Reloading.
Here, reloading. Reloading.
Rotate เฉย
จะเอาไงเพื่อนกูจะ smoke แล้ว
เออ กูจะ smoke แล้วเนี่ย ไอเวน
เอนี่แหละเยี่ยมไปวัดเคโอเนี่ยนะ
Go B, go
โกบีโอเคโอเค
อ๋อกูบี
แล้วมึงเล่นปืนพกแต่ไปสู้กับแม่งอะนะโอ้โหนับถือหัวใจมึงจริง มาแล้ว
Prepare for hellfire.
โอ้ยเฮียมันไล่มาแล้ว ว้าเจอ โอ้เดี๋ยวเลยเด้ยกูเองมา มาละ
Two mid, two mid.
Stim beacon down.
thirty seconds left.
โอ้มีหิวไหมเพื่อน
มีมี
Healing you.
กลัวนี่มาว่ะ
มันมาว่ะ โอ้โห ตรงนี้ก็มี กูดูว่า
<laughs> Shorty อัดตัวเคยเห็นป่ะ
As much as this world hurt me.
เอ้า อืม
เตรียมเลยแม่งมาแน่
โอ้โหไอ้เหี้ยนั่นก็ไปบีอีก
Here.
เฮ้ย
อะไร
Enemy spotted mid.
Get out of my way.
กูเจอยูนิมิต
เอ้า
โอ้
เอ้า
โอ้
โอ้
bro
เฮียเจ็ตไปถึง site ในแล้ว
มันมาแล้วเพื่อน มันมาแล้วเพื่อน เฮ้ย ตรงมึงก็มี ตรงกูก็มีเพื่อน
เค โอ
แต่ skill ไม่ได้วะ
กูก็ใช้ไม่ได้ เอ้า เป็นเรื่องแล้วนะ
Last player standing.
โอ้เฮียเก้าสิบห้าเอาปืนไปใช้เลย
Spike down, attacker spawn.
ถ้าใจเด็ดพอ แฟตอันลบ
Gotcha.
โอ้กูทำจริง
มาแล้ว เต็มเลย
Thirty seconds left.
โอ้
เฮียลูกซองด้วย
หลังมา
shotgun ด้วยนะ
โอ้ มันยิงทะลุกู
เฮียเลน่ากับคิวจอยกูละลาย
Just let them try to
มาเข้ากูนำเองมา
ไป ไป
Smoke's down.
กูไปแล้วไอ้เหี้ย smoke ปิดแบบ smoke ปิดเลยอะเพื่อน
อ้าว
อ้าวแตก
ดูเลสไม่นำเลยอ่ะ
Spike down B.
มันอยู่ไหนวะ
ข้างหน้าเลย อ่ะ
Last player standing.
ข้างข้างอ่า market
โอ้
อ่า
กูถามจริง
จะไปว่าเขาก็
Match point.
ไม่นะ
กระไรอยู่ก็ช่างๆเขาเถอะ
Reloading.
ไม่เดี๋ยวกู smoke ให้กูลืม
อืมไม่ต้องแล้วไม่เป็นไร
Spike down B.
เก็บปืนมาใช้เลย ถ้ามันจำเป็น
Reloading. You will not kill my ally.
ชุบเจ็ตขึ้นมาแล้ว
Enemy spotted mid.
Get out of my
รัวขนาดนี้เชี่ย
Last player standing. Spike down B.
Down you go.
เฮ้ย
Who's the old dog now?
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
รู้สึกมีหวัง
<laughs> มือกูเจ็บตึงเลยเมื่อกี้
รู้สึกมีหวังด้วยแหละ มาแล้วลาเซ่ระเบิด
Smoke's down.
อ้า
ไม่เป็นไรใจเย็น
ลาเซ่ดัก
Spike down A.
take off you take off you take you เออ
One enemy remaining.
โอ้
เออ
Last player standing.
โอ้กูถามจริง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  กูไปแล้วกูไปแล้ว
Got the spike. Smoke's down.
Behind you, behind you.
กูถามจริง
Stim beacon here.
โอ้โหกูถามจริง
Defenders win.
มา
โอ้โหกูทำได้สุดๆแล้ววะเพื่อน
เออ